สวัสดีครับ รายการเสียงชายแดนแฟนบอล วันนี้ยังติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ซึ่งไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงปารีส 2024 คัดเลือกไปโอลิมปิกเกมนะครับทำการแข่งขันที่สนามแอตลาสอารีนาเมืองลูสประเทศโปแลนด์ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 เป็นการแข่งขันนัดที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติอิตาลี ส่วนทีมสาวไทยลงสนามมาแล้ว 2 เกม พ่ายให้กับเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา 0-3 ทั้ง 2 ทีม มาถึงนัดนี้ โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล กุนซือทีมชาติไทย วางแผนอย่างรัดกุม เซตแรกอิตาลีเป็นฝ่ายเริ่มเกมได้ดีกว่าทำเกมรุกได้ดี ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ 25-19 พอมาถึงเซต 2 เกมของสาวไทยทำได้ดีในช่วงต้นเกมทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาด และเป็นฝ่ายทำแต้มนำช่วงท้ายเกม ก่อนที่จะเอาชนะไป 25-21 ตีเสมอเป็น 1-1 เซตพอมาถึงตรงนี้นะครับ ใครที่อยู่หน้าจอโอ้โหเชียร์กันสนุกเลยนะครับ ถือว่าทีมไทยตีไข่แตกแล้ว พอขึ้นเซตที่ 3 ทีมไทยทำเกมได้ดีในช่วงต้น แต่อิตาลีไล่ดีมาตีเสมอในตอนท้ายๆ เอาชนะไป 25-22 นำออกไปอีกเป็น 2-1 เซตพอมาถึงเซตที่ 4 อิตาลีครองเกมได้มากกว่า ออกนำม้วนเดียวจบ 25-18 สาวไทยทำแต้มได้สูงสุดวิภาบดีสีทองทำไปได้ 13 คะแนน หลังจากที่แพ้มา 3 เกมรวด และได้มาวันนี้ 1 เซตก็ถือว่ายังไม่มีคะแนน นัดต่อไปพบกับทีมชาติโปแลนด์ วันนี้ 20 กันยายน 2566 เวลา 22:30 น.เป็นต้นไป ติดตามรับชมได้ทาง Workpoint TV นะขอรับเกมจบก็มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้หัวใจผู้เล่นนี้หล่นตุ๊บไปเลยล่ะครับ น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขเปิดใจ หลังกระแสตำหนิแรง ผลงานวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้รวด 3 นัด คัดโอลิมปิกที่โปแลนด์โอกาสตีตั๋วไปปารีส 2024 เลือนลางแล้ว แพ้มา 3 นัดรวดในกลุ่ม C จนไม่มีคะแนน วันนี้คะแนนอยู่ท้ายตารางเป็นอันดับที่ 6 ของกลุ่ม C โอกาสคว้าตั๋วไปถนนมุ่งสู่ปารีส 2024 ริบหรี่เต็มทน 1 โพสต์ 1 คอมเมนต์หลังจากเกมจบบอกว่าบอลไม่ถึงตัวซีไม่รับจริงๆ นี่ไม่ได้เวอร์นะ เห็นแล้วก็แบบนี่เหรอลิฟไทย นี่เหรอกัปตันทีมไทย ไม่มี passion ก็หลีกทางให้เด็กๆมันเถอะ อายุก็เลข 3 แล้วด้วย คือแบบนี้คือคนที่อยากจะให้ทีมไปโอลิมปิกจริงๆเหรอ ไม่เห็น passion อะไรจากซีเลย ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ขออนุญาตไม่นำมาเสนอนะครับ ผมว่าเป็นธรรมชาติของคนชมคนเชียร์ นักมวยอยู่บนเวที กับผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวที ก็จะเห็นคนละมุมคนละแบบ โค้ชในสนามกับโค้ชนอกเวทีมันต่างกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคำว่ามาเล่นเองสิ เปิดใจรับฟัง สิ่งดีก็ทำไปสิ่งแก้ไขคือข้อบกพร่อง เรามีธงไตรรงค์ติดอยู่เสื้อเหนือหัวใจ สู้สุดใจเพื่อคนไทยทั้งประเทศ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะ เราไม่ว่ากันนี่คือเกมกีฬาหนึ่งผู้เล่นเตยหัตถยา เปิดใจหลังจบเกมบอกว่าผิดหวังกับผลงานของตัวเองเช่นกัน และเสียใจไม่แพ้แฟนๆด้วย แต่อยากจะให้เข้าใจและให้กำลังใจเพราะเป็นสิ่งสำคัญมากเวลานี้ เตยหัตถยาบอกว่า ตั้งแต่เดินทางมาแข่งขันรายการนี้ เราก็เจอเกมที่หนัก เราก็เตรียมการมาดี มีความพร้อมที่สุดเพื่อสู้กับทุกทีม 3 เกมที่แพ้เราไม่เคยท้อ ทุกคนในทีมคือตั้งใจกันมามากๆ แต่เมื่อผลงานออกมาเราก็ต้องยอมรับ ทุกคนพยายาม ทุกคนตั้งความหวัง และทุกคนก็อยากจะชนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ อยากจะให้แฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป เอาจริงๆ เรื่องขอกำลังใจนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือเราทุกคนก็ไม่ได้มีวันดีๆทุกวัน เราก็อยากจะให้แฟนๆ ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ กำลังใจ มาถึงเวลานี้ไม่มีอะไรที่จะเสียอีกต่อไปแล้วนะครับ เราไปหาประสบการณ์ เราได้มาแค่นี้ก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทย สู้ต่อไปครับผม